สวัสดีค่ะ มาวันนี้นะคะกลับมาพบกับทิพย์อีกแล้ว1วันนะคะ มา ขยับร่างกายไปกระทิบก่อนนะคะเป็นการนะคะรับพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะอ้าว ทิพย์ขอแชร์นะคะ เราต้องแชร์แบ่งปันกันไป
ยอมรับกันได้แต่ก็เจ้าชู้พอได้เธอดูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิรู้ทำใจน้องตา น้องนั้นมีใจ
จากตัวซ้ายหนึ่งที
ได้ผมรักพี่ยกไว้ทีละกัน
อ้าวแชร์แชร์แชร์ไปนะคะเรามีอะไรดีๆเรื่องราวดีๆเราต้องแบ่งปันนะคะ
มารักกันได้หรือเปล่า
ทำไมต้องเชื่อในข่าวลือ
แต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั้นเลี้ยวจริงตามมาถือยอมรับกันได้แต่ก็เจ้าชู้พอได้เธอดูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิรู้ทำใจน้องตา
นะคะวันนี้เนาะเรามาเจอกันทุกๆวันเราถือว่าเราเป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์นะคะ เราก็ต้องเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กันใช่ไหม
ไม่อยากละสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจ ขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีแม่กันและยาเห็นเธอโยกย้ายเล่นหูเล่นตาพี่แทบจะเป็นบ้าตา น้องนั้นมีใจยกขึ้นซ้ายหนึ่งที ได้ผมรักพี่ยกไว้ทีละกันตัวแดงที่อ่อนลงเห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กัลยาและสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อในข่าวลือแต่ใจในใจนั่นคือ
อันนี้นั้นเลี้ยวจริงตามมาถือยอมรับกันได้แต่ก็เจ้าชู้พอได้เธอดูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิรู้ทำใจน้องตา น้องนั้นมีใจ
จะเป็นสายหนึ่งที่จากได้พบรักเธอที่ วันนี้นะคะความสุขเล็กน้อยคุณรู้ไหมคะว่ามันจะเป็นกับเรามากๆเลยนะคะวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้เลยแน่นอนค่ะว่าเวลาลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะมันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้น ความสุขเนาะมันคือเชื้อเพลิงชั้นดีทุกๆครั้งเวลาทิพย์ออกมาเจออ้าวเต้นกระทิบหน่อยยิ้มกระทิบหน่อยหัวเราะกระทิบหน่อยนั่นคือทิพย์ชวนเพื่อนๆนะคะกระตุ้นความสุขให้กับตัวเองนะคะ ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าเครียดอย่าทุกข์กับชีวิตมาก
เธอเป็นใครมาจากไหนไม่ต้องบอกรู้ไหมว่าพี่คนถูกใจไม่ได้หลอกชอบเธอมากมายไม่สนใจอย่างที่บอกพี่นี่คงจ้องเธอนอนมองไม่สนกัน เวลาเธอ on the floor แล้วมันช่างเชิดชาย
นะคะวันนี้เนาะเขาเรียกอะไรอ่ะเราอ่ะเขาเรียกเราอ่ะเจอสภาวะทั่วไปทุกวันนี้มันก็แย่พอแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าไปทับถมอารมณ์ตัวเองด้วยแบบ ไปเสพแต่เรื่องไม่ดีนะคะจงลุกขึ้นมาสร้างความสุขให้กับตัวเองความสุขมันสร้างง่ายๆแค่คุณขยับร่างกายคุณยิ้มคุณเปลี่ยนอิริยาบถอะไรมันก็ได้หมดเลยนะคะอย่าคิดว่าเฮ้ยความสุขคุณจะต้องไปเฮฮาต้องไปสนุกสนานเบิกบานอย่างเดียวไม่ใช่นะ
เชื่อในข่าวลือแต่ว่าถูกใจ
นะคะนะเคลียร์อารมณ์ปรับอารมณ์ก่อนนะคะเนาะก่อนที่เราจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆกันใช่ไหม
รักไม่รักช่วยบอกให้รู้น้องพี่ขี้หูทำใจไม่ไหว น้องนั้นมีใจ
เธอจากคือสายหนึ่งที
อยากจะได้พบรัก
เออ
พี่สักคนดินแดนที่อ่อนโฟลเป็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แต่กันเลยยายังสานสัมพันธ์เรามารักกัน
เห็นดีกว่า
เสือจะไม่ต้องเชื่อในข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้อง
วันนี้นะคะเรามีอะไรมาแบ่งปันกันจบเพลงแล้วนะเราจะมาพูดคุยกันนะ
หูทำใจไม่ไหว โอ้โอ้
เรียกองค์ก่อน <laughs> เพราะอะไร เพราะคนแบ่งปันเราก็ต้องเรียกองค์ของความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะได้สื่อสารสิ่งดีๆให้เพื่อนๆไง โอเค สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ วันนี้ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ทุกๆครั้งมาแน่นอนนะคะ เอาเพลงจังหวะสนุกสนุกสนุกสนานเบิกบานเฮฮามาชวนยิ้มชวนหัวเราะ เพราะอะไร เพราะสิ่งแรกเลยที่ทิพย์เอามาให้ทุกๆครั้งคือให้พลังงานดีๆ ให้ทุกคนมาสร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมอบความรู้สาระดีๆบางอย่างหรืออาชีพการงานบางอย่างให้นะ เพราะทุกวันนี้เวลาที่เราเนี่ยเขาเรียกอะไร ทุกๆคนน่ะต้องการพลังงานดีๆจากคนทั้งนั้นเลยนะ เวลาใครก็ตามเข้ามาเจอทิพย์เอ้ย ทิพย์ก็อยากให้คุณน่ะมีมุมที่แบบยิ้มสนุกสนานเบิกบานไปกับทิพย์ด้วยนะ ไม่ใช่แบบมาถึงว่าเฮ้ยมึงพูดสักทีมึงพูดสักทีนี่ ไร้สาระว่ามึงจะมาเต้นอะไรอยู่แสดงว่าคุณ <laughs> คลื่นคุณนะคุณยังไม่ปรับคลื่นตัวเองก่อน ไม่ปรับอารมณ์ตัวเองอย่างที่บอก คนสื่อสารเองนะคะ คนแบ่งปันนะคะ ก็ต้องปรับคลื่นตัวเองด้วยเหมือนกัน เพื่อที่ว่าสิ่งที่เราแบ่งปันออกมาเนี่ยมันจะได้แบบออกมาจากความรู้สึกนะมันจะได้ออกมาพร้อมรอยยิ้มพร้อมความเบิกบานผสมกันไปด้วยนะคะ ไม่ใช่มาถึงแบบโอ้โหมาด้วยความเคร่งเครียดเงียบแบบเขาเรียกอะไรมาด้วยความเคร่งเครียดความขรึมความหูแบบเหมือนจะเอาอย่างเดียวไม่ได้นะ อย่ารู้สึกแบบนั้นเด็ดขาด มันจะทำให้คุณเครียดโดยไม่รู้ตัว แล้วอารมณ์ของความเครียดมันไม่ใช่อารมณ์ของความสุขแน่นอนมันจะไม่นำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะอันนี้มันคือกฎแรงดึงดูดนะคะเชื่อนะใครเชื่อคุณก็ทำถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็จงอารมณ์เสียต่อไปนะคะไม่มีใครไปได้กับคุณคุณปล่อยคลื่นอารมณ์อะไรคุณก็ได้แบบนั้นวันนี้ทำไมทิพย์ต้องมาชวนสนุกสนานให้ปล่อยคลื่นของความสุขเพราะต้องการให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะโอเคค่ะขอแนะนำตัวนะคะทิพย์เป็นใครมาจากไหนเนาะทิพย์เป็นเด็กบ้านนอกนะคะนะจบม.ปลายก็มาทำงานเป็นสาวโรงงานเลยนะคะทำมาถึง19ปีเนาะก่อนที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเบื่อจากงานตรงนี้แล้วเราเบื่อแล้วเราอยากจะเปลี่ยนงานแล้วทิพย์ก็เลยผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายเป็นไปได้ประมาณ 5-6 เดือนค่ะโควิดมา <laughs> โควิดมาค่ะแน่นอนมันมีผลกระทบกับชีวิตของเราแต่เราไม่มัวเอาเวลาแบบไปจมอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ โรคภัยมันมามันก็เหมือนกับฟ้าฝนนะเนาะเราไม่สามารถควบคุมได้นะเราก็ได้แค่ป้องกันและหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเราวันนี้มันอยู่รอดต่อไปได้สามารถอยู่ในยุคนี้ได้ทิพย์ก็เลยพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะเลยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เข้ามาฝึกฝนสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ถามว่าวันนี้เก่งเลยไหมมันยังไม่ได้เก่งเลยนะมันยังไม่ได้เก่งเลยแต่ทิพย์ บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเชื่อว่าฉันทำได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อว่าคุณทำได้ นะคุณทำได้ยังไงฉันทำได้ฉันทำได้แน่นอนเพราะอะไรทำไมมันหน้ามันโหนกเหลือเกินถึงเชื่อว่าตัวเองทำได้ก็ทุกๆครั้งเวลาที่เราทำงานคุณสังเกตไงบางครั้งงานบางงานที่คุณทำอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเรียนมาเลยแต่คุณเรียนรู้ลงมือทำทีๆซ้ำๆบ่อยๆคุณจึงทำงานนั้นได้จริงไหมคะเหมือนอย่างตัวทิพย์เองทิพย์ไม่เคยตัดผมเลยนะตัดผมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นทั้งนั้นแต่ทำไมวันนี้ถึงลุกขึ้นมาตัดผมได้มันก็เกิดจากการที่เราไปเรียนรู้และลงมือทำทีๆซ้ำๆบ่อยๆเราก็เลยทำเป็นไงเหมือนกันวันนี้พอผันตัวเองมาในโลกออนไลน์ใช่มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งวิชาที่มันเป็นวิชาเฉพาะทิพย์ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยไม่เคยเล่นโซเชียลไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นเพราะสายงานที่เราทำอยู่เรามีความสุขเฮ้ยก็มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะมันไม่จำเป็นว่าจะต้อง มาฝึกทำอะไรแบบนี้แต่ในวันหนึ่งที่แบบว่า โรคภัยมันเข้ามามันเริ่มมีผลกระทบกับชีวิตทิพย์ก็แค่เปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเอ้ยฉันเชื่อว่าฉันทำได้ต่อให้สิ่งเหล่านั้นเราไม่เคยทำมาก่อนนะฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันเรียนรู้ได้การที่เราเริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วเราเข้าใจในเนื้องานที่เราทำมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีข้ออ้างนะเราไม่มีข้ออ้างเราไม่มัวมานั่งอ้างว่าเฮ้ยวันนี้ฉันใส่แว่นว่ะเฮ้ยวันนี้ฉันอะอะไรหน้าตายังดูไม่ดีเลยเฮ้ยวันนี้ฉันแต่งตัวไม่เป็นเฮ้ยวันนี้ฉันความรู้น้อยเอ้ยใช่วันนี้ฉันเล่นโซเชียลไม่เป็นเลยเออวันนี้ฉันไม่เคยไลฟ์สดเลยฉันนู่นบลาบลาเยอะแยะมากมายที่เราเนี่ย สร้างมาให้กับตัวเอง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทิปตัดไอ้สิ่งเหล่านี้ ทิปตัดสิ่งเหล่านี้เราต้องกองมันไว้ข้างๆก่อนแล้วเราลุกขึ้นมาเรียนในสิ่งที่จำเป็นวันนี้ในโลกออนไลน์นะคะเราเรียนเฉพาะในสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เราไม่ได้รู้แบบว่าโอ้โห360องศาเราไม่ต้องรู้เยอะขนาดนั้นเรารู้ในสิ่งที่มันจำเป็นในการที่เราจะเอามาใช้งานได้นี่ต่างหากคือสิ่งที่เราต้องไปเรียนสิ่งนี้มันคือสิ่งใหม่ที่ไม่ได้เรียนไม่ได้มีสอนตามห้องเรียนต่างๆแต่มันคือวิชาเฉพาะเหมือนกับตอนที่ทิพย์ไปเรียนตัดผมมันก็คือวิชาเฉพาะของตัดผมคนเรียนทำเค้กก็เรียนเฉพาะวิชาของการทำเค้กถูกไหมอย่างทิพย์จะลุกขึ้นมาทำออนไลน์แน่นอนค่ะมันก็ต้องเกี่ยวกับการทำออนไลน์ถามว่าวันนี้ในโลกออนไลน์นะคะความรู้มันเยอะแยะมากมายแต่ข้อดีคือมันเรียนที่บ้านได้โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยโลกออนไลน์มันมีข้อดีนะแล้ววันนี้ทำไมถึงต้องลุกขึ้นมาทำออนไลน์ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปวันนี้ทำไมทิพย์ต้องขึ้นมาทำออนไลน์ด้วยอย่างแรกเลยนะเหตุผลมีอยู่แค่ไม่กี่ข้ออย่างแรกเลยอยากรอด อยากรอดค่ะเพราะอะไรเพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่โดนผลกระทบแล้วคุณคิดดูนะลูกค้าทิพย์ก็หายไปบางคนก็ซื้ออุปกรณ์ตัดเองนักเรียนซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าก็ปิดแล้วปิดเล่าปิดแล้วปิดอีกยืดเยื้อเวลาไปจนแบบโอ้โหแบบ ลูกค้าเราหายเรียบเลยอะนะจนตัวทิพย์เองเนาะ ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรนำพาธุรกิจเราต่อไปได้นะทิพย์ต้องยุบร้านตัดผมของตัวเองต้องขนย้ายอุปกรณ์กลับมาที่บ้านแล้วแบบว่ามากั้นพื้นที่ในการนั่งตัดผมได้แต่พอเราเปลี่ยนทำเลปุ๊บแน่นอนลูกค้าค่ะเขาไม่ตามเรามานะลูกค้าไม่ตามเรามามีส่วนน้อยที่ตามมามันก็ยังดีกว่าไม่มีเลยจริงไหมแต่ รายได้ของเราอ่ะ มันไม่พอกับรายจ่าย เนี่ยแหละเพราะอะไรมันเลยทำให้ทิพย์ต้องผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์วันนี้เขาเรียกอะไรเหมือนแบบมันหลังชนฝาแล้วอ่ะมันเราต้องหาทางรอดให้กับตัวเองแล้วอะไรถึงจะเป็นทางรอดในยุคนี้แน่นอนมันคือออนไลน์เพราะออนไลน์มันสามารถทำอยู่กับบ้านได้ทำบนมือถือทำควบคู่กับงานได้และที่สำคัญคือทิพย์ไม่ต้องไปสร้างหน้าร้านใหม่แต่ในเฟซตามโซเชียลต่างๆนั่นคือหน้าร้านของทิพย์มาเลยทำให้ทิพย์ต้องแบบเขาเรียกอะไรลุกขึ้นมาใช้สื่อเหล่านี้บ้างแล้ววันนี้การจะใช้สื่อแน่นอนเราต้องออกมาสร้างตัวตนไงเพราะเราไม่ใช่คนเด่นเราไม่ใช่คนดังเราไม่ใช่คนเด่นไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่ดาราไม่ใช่เน็ตไอดอลที่แบบว่าเอ้ยพอขึ้นมาปุ๊บคนรู้จักแล้วมาตามเราหมดไม่ใช่แต่วันนี้สิ่งที่ทิพย์ต้องทำคือทิพย์ต้องใช้แบบสื่อนะสื่อเหล่านี้ช่องทางเหล่านี้ในการสร้างรายได้ไง นะเราเลยต้องออกมาสร้างตัวตนจากไลฟ์สดไม่เป็นจากกลัวจากไม่กล้าเฮ้ยเราต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะใช้โลกออนไลน์เราต้องเสนอหน้า <laughs> เราต้องเสนอหน้าขึ้นมาให้คนอื่นเขารู้จักตัวตนของเราออกมาแบ่งปันออกมาให้เรารู้อะไรเราคิดอะไรดีไปเจออะไรดีเราก็ออกมาแบ่งปันแต่หลายๆคนเขาเรียกอะไรอะคิดเยอะคิดเยอะคิดมากคิดนั่นคิดนี่จนวันนี้ไม่ลุกขึ้นมาทำแต่วันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากรอดอะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากรอดแบบทิพย์อะ คุณจะมัวอ้างอยู่ไหม ที่บอกเฮ้ยวันนี้อ้างไม่ได้แล้วนะจะมาอ้างว่าฉันพูดไม่เก่งโอ้ไม่ได้แล้วจะอ้างว่าเฮ้ยฉันเป็นคนขี้อายเอ้ยไม่ได้แล้วนะวันนี้มันต้องหาทางรอดให้กับตัวเองอยากรอดอยู่ในยุคนี้นะคะอยากรอดแบบเขาเรียกอะไรทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่อย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะนั่นคือเหตุผลข้อแรกคืออยากรอดอย่างที่สองอยากได้เงิน นะบางคนบอกเฮ้ยตรงไปไหมอ่ะเอ้า คนเราทุกวันนี้ที่เราทำงานอ่ะเราต้องใช้เงินเงินไม่ใช่สิ่งจำเป็นเขาเรียกอะไรเงินไม่ได้ทุกอย่างในชีวิตแต่ในชีวิตทุกอย่างต้องใช้เงินค่ะ <laughs> นะใช่ไหมทุกอย่างในชีวิตต้องใช้เงินแล้วถามว่าวันนี้ บอกว่าเอ้างานประจำก็มีงานนู่นก็มีงานนี่ก็มีทิปถามว่าโควิดเข้ามาแบบนี้ทุกๆอาชีพทุกๆงานทุกๆสาขามีผลกระทบถูกไหมคะแต่ที่มันไม่มีผลกระทบเลยคือออนไลน์ถูกไหม มันยอดมันเขาเรียกอะไรยอดการสั่งซื้อยอดขายโอ้โหแบบว่ามันกลับกลายเป็นเพิ่มเป็นเท่าตัวแบบก้าวกระโดดอะ แบบสวนทางอะสวนทางสวนกระแสเพราะอะไรคะเพราะว่าธุรกิจคนที่มีหน้าร้านมันซบเซาคนไม่กล้าเดินเพราะคนกลัวโรคภัยถูกไหมยิ่งบางช่วงเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะพวกเคอร์ฟิวอะเนาะไม่ให้ออกนอกพื้นที่อะก็ไม่สามารถออกไปได้ไงแต่ออนไลน์มันสามารถทำบนมือถือได้ นะมันทำบนมือถือได้โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหน แล้วเงิน จากที่มันอยู่ตามหน้าร้านมันเริ่มเคลื่อนมาบนโลกออนไลน์ถามว่าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากได้เงินอยากมีรายได้อะคุณไม่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วคุณจะหาที่ไหนจริงไหมขนาดพวกพนักงานประจำนะบางที่เอาคนออกบางที่ลด OT บางที่แบบทำวันเว้นวันเห็นไหม ถามว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบหมด นะคะแล้ววันนี้เราจะหาเงินนะจะหาตรงไหนในเมื่อเงินมันเข้ามาบนโลกออนไลน์เราก็ต้องตามมันมาไงเนาะวันนี้ที่บอกว่าอยากรอดโอเคที่เริ่มมองหาแนวทางที่จะรอดเอาเสร็จปุ๊บวันนี้รู้เลยที่ขึ้นมาทำเพราะอะไรแน่นอนทุกคนทำเพื่อเงินค่ะนะเพื่อเงินเพื่อรายได้นะคะใครจะปฏิเสธว่าวันนี้คุณลุกขึ้นมาทำเรียนรู้นั่นเรียนรู้นี่ลงมือทำเหนื่อยนะเหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจของคุณแล้วคุณบอกว่าคุณทำเฉยๆทำเพื่อสังคมอย่างเงี้ยเหรอคะนะทำเพื่อสนุกสนุกไม่ได้ต้องการผลตอบแทนเหรอคะเป็นไปไม่ได้จริงไหม วันนี้ทุกคนทำงานแน่นอนค่ะว่าเราต้องการรายได้เราต้องการเงินเพราะอะไรบอกแล้วว่าทุกอย่างในชีวิตมันต้องใช้เงินซื้ออ้าวคุณจะกินข้าวคุณเอากระดาษไปซื้อได้ไหม คุณอยากจะไปเที่ยวคุณเอากระดาษจ่ายได้ไหมคะมันไม่ได้ไงเนาะแต่วันนี้เราต้องเขาเรียกอะไรเราต้องฉลาดในการหาเงินมากขึ้นเราต้องดูทิศทางว่าเฮ้ยตอนนี้เงินมันไปทางไหนนะรายได้มันไปทางไหนถ้าเราอยากรอดเราก็ต้องหาทางไงเอาเอ้ยออนไลน์เฮ้ยเงินมันขึ้นมาออนไลน์เฮ้ยฉันต้องตามมั่งเว้ยเอาอย่างบางคนอาจจะมีสินค้าอาจจะมีบริการที่คุณสามารถขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้คุณทำเลยอย่างทิพย์ตัดผมอาชีพทิพย์ไม่สามารถเอาขึ้นมาบนออนไลน์ได้ <laughs> มันไม่สามารถเอาขึ้นไปตัดบนออนไลน์ได้ แล้วอะไรจะทำได้ล่ะก็แน่นอนค่ะทิพย์ก็ต้องขึ้นมานะบนโลกออนไลน์นะเลือกเอาเลยตอนนี้ออนไลน์คุณจะขายสินค้าคุณจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกแพลตฟอร์มหรืออะไรก็ได้มันมีอยู่ในโลกออนไลน์ถ้าคุณไม่ได้มีสินค้าแต่หรือถ้าเกิดว่าคุณชอบบริษัทไหนคุณชอบสินค้าอะไรคุณไปเลยนะตอนนี้ออนไลน์มันคือทางรอดแล้วมันไม่ใช่ทางเลือกเหมือนเมื่อสมัยก่อนๆวันนี้โลกมันเข้ายุค 5G ถูกไหมมันพัฒนาไปแล้วอะเราจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่ตามเทรนโลกอะมันไม่ได้ในเมื่อตอนนี้ธุรกิจออนไลน์อะมันเป็นธุรกิจของยุคนี้และมันจะยังคงอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเพราะโลกมันพัฒนาไปแล้วคนสั่งของในโลกออนไลน์ทั้งของกินของใช้ต่อให้ไม่มีโควิดบอกเลยว่าคนน่ะรักความสบาย นะคนรักความสบายยังไงยังไงเขาก็โทรสั่ง นะยังไงยังไงเขาก็สั่งของในโลกออนไลน์ คุณไม่ต้องคิดรายไกลอ่ะตัวคุณเองทิพย์เชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สั่งของในโลกออนไลน์ อย่างตัวทิพย์สั่งของจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างทำอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้วจริงไหมคะเนาะมันปฏิเสธไม่ได้ค่ะวันนี้เราจะบอกเฮ้ยเราไม่เรียนรู้เราไม่ชอบอะไรเงี้ยไม่ได้โลกเขาถีบให้เรามาด้านนี้แล้ว นะอย่างเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้จะให้ทิพย์อ่ะขับรถออกไป เพื่อไปเซเว่นอ่ะหรือเพื่อไปที่การไฟฟ้าเพื่อไปจ่ายค่าไฟ ทิพย์ก็ไม่เอามันไกลมันร้อนเปลืองน้ำมันเสี่ยงอุบัติเหตุนะเสี่ยงโรคภัยทิพย์ก็แค่สไลด์บนหน้าจอปึ๊บปึ๊บได้แล้วค่ะไม่ถึง5นาทีจบค่ะนะนาที2นาทีค่ะจบเห็นไหม มนุษย์ชอบความสะดวกสบายวันนี้อะไรที่มันเป็นความสะดวกสบายเราจะต้องแบบดึงเข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้วเช่นเดียวกันเนาะอย่างที่ทิพย์บอกเมื่อคนรักความสบายเขาจะไปไหนไหมก็ไม่ไปเพราะฉะนั้นโลกออนไลน์มันคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก <laughs> นะมันเป็นทางเลือกที่แบบว่าเฮ้ยปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ออนไลน์อ่ะมันเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรามาก เนาะเนี่ยแหละคือสาเหตุว่าทำไมวันนี้ต้องมาทำออนไลน์อยากรอดค่ะอยากมีเงินค่ะนะที่สำคัญคือวันนี้ทิพย์อยากได้อาชีพที่ว่าวันหนึ่งถ้าทิพย์แก่ตัวทิพย์คิดไปไกลเลยนะทิพย์คิดไปไกลเลยว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะถ้าทิพย์แก่ตัว ยืนตัดผมไม่ไหวหรือร่างกายไม่พอที่จะแบบแบกหามอะไรแล้วเนื่องจากว่าทิพย์เนาะเป็นลูกหลานชาวไร่เนาะจะให้ทิพย์กลับไปทำไร่เหมือนพ่อเหมือนแม่เฮ้ยเราก็บุกขนาดพ่อแม่ไม่ไหวแล้ว นั่นคือทำสิ่งที่ทำให้ทิพย์คิดถึงตอนที่ตอนอายุเยอะด้วยแต่วันนี้ในโลกออนไลน์ยุคใหม่ออนไลน์นะณปัจจุบันนี้ บางที่มีส่งสินค้าให้คุณไม่ต้องมาแพ็คมาส่งเอง มันสะดวกสบายไงนะมันสะดวกสบายนะอย่างตัวทิพย์เองนะคะทิพย์ลุกขึ้นมาทำแบรนด์คนมักเส้นเป็นแบรนด์เกี่ยวกับขนมจีนแห้งเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยจั๊บเนาะมันดีตรงมันทำไมทิพย์ถึงเลือกเอาแน่นอนมันเป็นของกิน1 2มีบริการนะโรงงานส่งสินค้าให้นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าทิพย์เป็นคนหนึ่งที่สร้างตัวตนได้ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้ทุกพื้นที่ของทิพย์ เป็นที่ทำงานหมดเลย โดยที่ทิพย์ไม่แบบถ้าทิพย์ไปเที่ยว โรงงานส่งสินค้าให้ ทิพย์ไม่ต้องแบบตาลีตาเหลือกรีบกลับมาเพื่อแพ็คสินค้าให้ นั่นมันคือข้อดีนะคะเนี่ยแหละถึงบอกว่าทำไมวันนี้ถึงต้องเข้ามาทำออนไลน์มันมีเหตุผลอยู่ในตัวของมันอยากรอดอยากรวยนะและอยากมีอาชีพที่มันมั่นคงยาวนานในวันที่เราแก่ตัวนะคะเราจะสามารถแบบยังคงทำได้เอาทำไมอ่ะก็ทำอยู่ในมือถือนะอายุ 60-70 นะนะเพราะตอนนี้ บางคนอายุ 80 ยังเข้ามาในโลกออนไลน์เลยมันอยู่แค่ว่าวันนี้เปิดใจหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยวันนี้ฉันอายุแบบ40กว่าแล้ว50กว่าแล้วทำไม่ทันคุณคิดผิด นะในโลกออนไลน์ไม่ได้มีจำกัดรู้ไหมเนี่ยคือข้อดีอีกหนึ่งอย่างของโลกออนไลน์วันนี้โลกออนไลน์ค่ะไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยของคุณในขณะที่คนบางคนไปทำงานบางที่ รับอายุเท่านี้ถึงเท่านี้ใช้วุฒิการศึกษาเท่านี้บางที่มีประสบการณ์ค่ะแต่ในโลกออนไลน์แม้แต่คนที่ปลดเกษียณแล้วก็สามารถทำได้เพราะคนบุคคลเหล่านี้ยังเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ นะเป็นคนที่มีศักยภาพแต่มันอยู่แค่ว่าเขาเหล่านั้นจะมองเห็นโอกาสในโลกออนไลน์หรือไม่แค่นั้นนะคะทุกคนสามารถทำได้เนี่ยเห็นไหมออนไลน์มันมีอะไรที่มันดีๆเยอะแล้ววันนี้ความง่ายคือเห็นไหมทิปลุกขึ้นมาทำสต็อกก็ไม่ต้องสต็อกเพราะอะไรคะเพราะโรงงานส่งให้ไม่ต้องมานั่งแพ็คนั่งหีบนั่งห่อสบาย สามารถทำควบคู่กับงานของทิปได้เลยนี่แหละค่ะเหตุผลที่ทำไมเลือกออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนาะที่คุณบอกว่าเอ้ยคุณอยากรอดคุณอยากรวยคุณอยากมีอาชีพที่ทำตอนแก่ได้นะคะคุณต้องลองพิจารณาและว่าวันนี้การที่คุณเข้ามาเจอทิปเนี่ยคุณได้ฟังแบบเนี้ย คุณคิดอะไรนะคุณคิดตามแบบที่ทิปคิดไหมอย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้อย่าเพิ่งบอกว่าฉันไม่เก่งจริงๆแล้วทุกคนเก่งหมดค่ะอยู่แค่ว่าวันนี้คุณเองนั่นแหละ มองหาช่องทางในการสร้างรายได้อีกหนึ่งทางไหม ทิพย์เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ด้านเดียวมาตลอดชีวิตทิพย์บอกเลยว่าเมื่อเวลามันประสบปัญหามันเคว้งคว้างเหมือนกันมันแบบสั่นคลอนเหมือนกันแต่ด้วยความโชคดีที่ว่าเราอะสามารถประคองตัวเองผ่านมาได้ มันก็เลยเริ่มมีความคิดใหม่ๆว่าวันนี้เราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วถ้าอยากรอดก็ต้องทำอะไรเพิ่มยอมเหนื่อยเพิ่มยอมเรียนรู้เพิ่มยอมทำเพิ่มแต่ความเหนื่อยในโลกออนไลน์ ทิพย์ไม่ได้ไปแบกไปหามนะทิพย์ไม่ได้ไปแบบเขาเรียกอะไรต้องไปตากแดดตากฝนต้องไปขนข้าวขนของอะไรแต่ความเหนื่อยในที่นี้ลุกมาเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทำลงมือทำในสิ่งที่เราไม่ทำเนี่ยอย่างออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันแบบนี้นั่นคือสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนทุกอย่างอยู่บนมือถือ นะคะทุกอย่างอยู่บนมือถือนี่มันคือความเหนื่อยในโลกออนไลน์แต่มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราเนี่ยไม่ได้สัมผัสนะไม่ได้เคยสัมผัสมาก่อนแต่ที่เชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถทำไมบางคนนะ เป็นรุ่นแบบว่าคุณป้าเขาเรียกอะไรดีคุณย่าคุณยาย ผมงอกหมดหัวแล้ว ยังสามารถลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าได้ทำไมเด็กบางคนอายุแค่ประมาณ8ขวบ9ขวบ ทำไมลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายครีมทาผิว ยาสระผมได้ เห็นไหมวันนี้ที่ทิพย์พูดแบบนี้มาคุณเห็นอะไรไหมคะ ทำไมเด็กแค่ม.3 ม.4 ลุกขึ้นมานะขายสินค้าในโลกออนไลน์ จึงสามารถมีบ้านเป็นหลักล้านเงินสดให้พ่อให้แม่ได้ มีรถเงินสดหลักล้านกว่าบาทให้พ่อให้แม่ได้ มีเงินเก็บที่เป็นเงินสดในบัญชีอีกไม่รู้เท่าไหร่ให้พ่อให้แม่ได้ นี่แหละค่ะ เพราะเขามองเห็นโอกาส เขาไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเด็ก เขามองว่าเขามีศักยภาพเขาทำได้ เขามีความสุขในการทำเช่นเดียวกันวันนี้เราอยากรอดเราอยากรวยอยากมีอาชีพที่แบบว่ามั่นคงในอนาคตค่ะ เราต้องลุกขึ้นมาทำบ้าง อย่ากดศักยภาพตัวเองด้วยการบอกว่าฉันทำไม่ได้ ทั้งที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะ วันนี้ออนไลน์มันคือทางรอดแล้วมันไม่ใช่ทางเลือกนะคะ ลองคิดพิจารณาดูนะ แล้วลองมาเรียนรู้ดูนะคะ มันไม่ได้ยากนะคะ มันไม่ได้ยาก อยู่แค่ว่าวันนี้ทุกอย่างมันยากอยู่ที่ใจคุณถ้าใจคุณบอกสักอย่างโอ๊ยไม่เอานะไม่เอาคำเดียวทุกอย่างก็จบเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เนาะเป็นสิ่งดีที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันเนาะมันอาจจะทำให้ใครปลดล็อกหรือมองเห็นหนทางบางอย่างก็ได้นะคะ และถ้าใครคิดว่ามันดีมันดีมันมีประโยชน์ อยากจะแชร์ให้คนที่คุณรู้จักจงแชร์ออกไปนะคะ แชร์ออกไปวันนี้เพราะบอกแล้วว่าสิ่งที่เราเอามาแบ่งปันกันมันเป็นสิ่งดีเราไม่ได้เอาเรื่องราวไม่ดีอะไรมาให้กันนะคะ แต่แค่บอกว่าอาจจะแบบว่าเป็นแง่คิดเป็นข้อคิดบางอย่าง อาจจะไปปลดล็อกใครบางคนก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ทิปไปแล้วเราก็น่าจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ